Welcome to A Love Note from Gen Z Podcast Podcast ที่จะช่วยให้น้องๆแก้ปัญหาในเรื่องของบุคลิกภาพในการเข้าสังคม วิธีคิดแบบ Positive Style และจะช่วยให้น้องๆเป็น Best version of yourself นะคะ มาเปิดจดหมายกันอีกฉบับใน EP ที่ 22 แล้ว น้องๆเป็นยังไงกันบ้างคะ พี่หวังว่าน้องๆจะสบายดีแล้วก็ยังคงไม่เบื่อพี่นะคะ วันนี้พี่ได้รับจดหมายจากน้องแบงค์ น้องแบงค์บอกว่าผมเรียนเอกครูคอมพิวเตอร์ แต่ผมรู้สึกว่าผมยังไม่มีคุณสมบัติมากพอที่จะเป็นครู เพราะผมเป็นคนพูดไม่เก่ง และมีความกดดันตอนพูด ทำให้ตอนพูดมีติดๆและลืมในสิ่งที่อยากพูด อยากถามพี่โนราว่าผมควรฝึกอย่างไร เพื่อให้ตัวเองเป็นคนพูดได้ พูดเก่ง และสามารถสอนเด็กได้ ทำให้เด็กรู้สึกอยากจะเรียนกับเรา ขอบคุณครับ โอ้โห เป็นคำถามที่ยาวแล้วก็ยากพอสมควรเลย ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำถามน้องแบงค์ วันนี้ พี่จะมาสร้างความมั่นใจให้กับน้องๆ แบ่งเป็น 3 หัวข้อใหญ่ด้วยกันก็เลย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ จากประสบการณ์ตรงด้วย วิธีแรกเลยนะคะ วิธีการสร้าง self positive ก็คือว่า อย่างก่อนอื่นเราต้องรักตัวเองมากๆก่อน แล้วก็คิดว่าเราเนี่ยเรียนครูมา แล้วก็เราสามารถทำได้ แล้วก็เรามีคุณสมบัติที่ดี เพราะถ้าสมมุติว่าเราไม่เชื่อมั่นในตัวเองอะค่ะน้องแบงค์ มันก็คนอื่นก็ไม่เชื่อมั่นในตัวเรา เพราะเวลาเราออกไปพูดในหน้าห้องเรียนเนี่ย เด็กๆหรือว่าครูบาอาจารย์ที่เข้ามาร่วมกิจกรรม เขาจะรู้สึกได้ว่า เราแบบ คือถ้าเรามองตัวเองว่าเราไม่มีคุณสมบัติอะ คนอื่นก็จะมองเราแบบนั้นแหละ พี่อยากจะให้สร้าง ความคิดบวกให้กับตัวเอง อย่างเช่น พี่ไปได้หนังสือ พี่เคยอ่านหนังสือเรื่องนี้แล้วมันทำให้พี่เก่งขึ้น ชื่อว่า Thank you for coming to my TED Talk A Teen Guide to a Great Public Speaking ก็คือคู่มือการพูดในที่สาธารณะสำหรับคนรุ่นใหม่ หนังสือเล่มนี้ดีมาก แล้วก็พี่มองว่าเขาจะบอกวิธีการหรือ how to ทั้งหมดที่ทำให้เรามีความมั่นใจในการพูดมากขึ้น แล้วก็ทริคเด็ดๆที่พี่ได้จากหนังสือเล่มนี้นะ ก็คือเขาบอกว่าบางทีเราออกไปพูดอะเราต้องมีหัวข้อแล้วก็เหมือนเวลาออกไปพูดหน้าชั้นเรียน เราต้องคิดว่าเรามีอะไรจะนำเสนอกลุ่มผู้ฟังอย่างเช่นว่าแบบว่าเราจะนำเสนออะไรดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อกลุ่มผู้ฟัง เพราะฉะนั้น body language เราอะก็จะเปลี่ยนวิธีการที่เราพูดเราเหมือนเฮ้ยอยากจะแชร์ประสบการณ์ ไม่ใช่แค่ว่าเรามี PowerPoint แล้วก็เราพูดตามนั้นเขาก็จะไม่สนใจเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่าน้องแบงค์อาจจะต้องฝึกการเล่าเรื่องเยอะๆ แล้วก็อย่างที่สองเลย ฝึกฝึกฝึกจริงๆนะให้รู้ว่าเราจะพูดอะไรจะพูดหัวข้ออะไรกลุ่มเป้าหมายของเราคือใครถ้าเป็นเด็กๆเราอาจจะหาอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบเราลองไปดูเทรนด์ดูซิว่าเด็กตอนนี้เขาชอบการ์ตูนอะไรหรือว่ามีเรื่องอะไรที่เขาอยากจะฟังเราสามารถ เข้าไปเจาะแล้วก็ทำเนื้อหาให้มันน่าสนใจจากตรงนั้นได้นะคะแล้วเวลาเราออกไปพูดสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในคุณสมบัติของการเป็นครูก็คือ positive energy แล้วก็รอยยิ้มหรือว่ามุกเด็ดๆในตัวที่แบบน้องแบงค์มีเนี่ยอาจจะเอาออกมาใช้ได้แต่ว่าพื้นฐานอยู่บนความสุภาพนะเวลาเราสอนเด็กๆเนี่ยเราต้องแบบว่าควบคุมอารมณ์แล้วก็ พี่เชื่อว่าการที่เราพูดไม่เก่งไม่ใช่ข้อเสียเพราะว่าเราเป็นผู้ฟังที่ดีถ้าเราพูดไม่เก่งใช่ไหมแล้วก็ก่อนที่เราจะตอบกลับเนี่ยเราก็อย่าลืมเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะว่าเขาคิดอย่างไรถ้าเขาได้ยินเราพูดแบบนี้เนาะหรือไม่ถ้าอยากจะลองฝึกพูดหรือว่า ฝึก พัฒนาบุคลิกภาพก็สามารถติดต่อพี่มาได้นะคะพี่จะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำให้น้องถึงเป้าหมายในฝันแล้วเจอกัน EP หน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฟังมาถึง EP นี้แล้ว Have a good night ค่ะสวัสดีค่ะ